เริ่มต้นเรื่องราว ขอให้ทุกท่านได้สัมผัสกับบรรยากาศของความกดดัน ความไม่เชื่อถือ และกระแสดูถูกที่ถาโถมเข้ามา ลองจินตนาการถึงถนนในประเทศแคนาดา ในขบวนพาเหรดประจำปีสุดยิ่งใหญ่ที่ทั่วโลกจับตา มองวงดุริยางค์ทหาร และวงแสดงจากนานาชาติมารวมตัวกัน ทุกวงต่างแต่งกายเต็มยศ แสดงออกถึงวัฒนธรรมและความภาคภูมิใจของชาติ นี่คืองานระดับนานาชาติที่ยิ่งใหญ่ แม้แต่ประเทศเจ้าภาพอย่างแคนาดา ก็ยังจัดเต็มด้วยวงทหารม้า วงปี่สกอตแลนด์ และวงดุริยางค์ทหารที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ หลายวงจากต่างประเทศก็ทุ่มสุดตัว ไม่เพียงแต่แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ แต่ยังโบกสะบัดธงชาติและสวมใส่ชุดประจำชาติ เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าประเทศของเราสุดยอดแค่ไหน แต่ท่ามกลางวงจากนานาชาติที่ดูน่าเกรงขาม กลับมีวงหนึ่งที่ดูเด็กและอ่อนประสบการณ์กว่ามาก พวกเธอคือวงดุริยางค์จากโรงเรียนมัธยมหญิงล้วนแห่งหนึ่งในประเทศไทย สมาชิกในวงมีอายุราว 14-15 ปี รูปร่างไม่สูงใหญ่ และสวมเครื่องแบบที่ดูเรียบง่าย การปรากฏตัวของพวกเธอท่ามกลางวงทหารอาชีพ วงจากมหาวิทยาลัย และวงดนตรีมืออาชีพนั้น ดูโดดเด่นและแปลกแยกอย่างเห็นได้ชัด วงจากต่างชาติบางวงมองพวกเธอด้วยสายตาที่กึ่งเย้ยหยัน และซุบซิบกันเบาๆ พวกเธอจะไหวหรอ นี่มาเล่นๆหรือเปล่าเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีข่าวลือว่าวงจากฟิลิปปินส์หัวเราะเยาะไม่หยุด พร้อมกับพูดว่า พวกเราชาวฟิลิปปินส์เก่งสุดๆ เด็กพวกนี้กล้ามาร่วมเวทีเดียวกับเราได้ยังไง ที่แย่ไปกว่านั้นคือวงจากเกาหลีใต้ที่อยู่ด้านหลังวงของไทย ก็เยาะเย้ยกลุ่มเด็กสาวเช่นกัน นี่มันขบวนพาเหรดระดับโลกที่แคนาดานะ พวกเขานึกว่าจัดกิจกรรมโรงเรียนหรือไง แค่เด็กมัธยมต้นกลุ่มหนึ่ง คิดจะมาโชว์ฝีมือ ช่างไม่เจียมตัวเอาเสียเลย
เมื่อได้ยินคำพูดดูแคลนเหล่านั้น เด็กสาวไทยก็รู้สึกประหม่าอยู่บ้าง แต่พวกเธอก็ได้รับการปลอบโยนจากคุณครูผู้ฝึกสอนและหัวหน้าวง ซึ่งกระซิบเตือนสติว่า เราซ้อมกันมานับครั้งไม่ถ้วนที่เมืองไทย ไม่ต้องไปกลัวว่าพวกเขาจะคิดยังไง ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอ แม้จะอายุน้อย แต่พวกเธอก็มีประสบการณ์จากการแข่งขันในประเทศมาแล้วมากมาย ประกอบกับการฝึกซ้อมอย่างหนักและเป็นระบบที่โรงเรียน บางคนอาจจะถามว่า เด็กมัธยมต้นจะเก่งขนาดนั้นเชียวหรือ ในประเทศไทย วงดุริยางค์ระดับมัธยมหลายแห่ง มีมาตรฐานสูงไม่แพ้ระดับมหาวิทยาลัย บางแห่งเคยคว้ารางวัลระดับนานาชาติมาแล้วด้วยซ้ำ เพียงแต่ชาวต่างชาติอาจไม่เคยรู้เรื่องนี้ คุณครูผู้ควบคุมวงมองไปที่เด็กๆ แล้วพูดว่า อย่าไปสนใจเสียงด้านลบ พวกเธอเตรียมตัวกันมาอย่างเต็มที่ ขณะซ้อมเดินสวนสนามปิดถนนที่เมืองไทย เรายังทำได้สำเร็จมาแล้ว เวทีที่แคนาดานี้ก็เป็นแค่โอกาสที่จะให้โลกได้เห็นความสามารถของพวกเราเท่านั้น วันรุ่งขึ้น งานพาเหรดก็ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ วงดุริยางค์ทหารม้าของแคนาดา วงปี่สกอต วงดนตรีพื้นเมืองของเยอรมนี ขบวนรถบุพชาติจากสหรัฐอเมริกา และวงทหารจากอีกหลายประเทศ เข้าร่วมกิจกรรม ดำเนินไปหลายชั่วโมง บรรยากาศเข้มข้นเหมือนการสวนสนาม ประชาชนจำนวนมากจับจองพื้นที่ริมถนน เพื่อรอชมการแสดงประจำปีนี้ ธงชาติของแต่ละประเทศโบกสะบัดอย่างสง่างาม สื่อมวลชนจากทั่วโลก ต่างส่งนักข่าวมาทำข่าว เพราะไม่อยากพลาดช่วงเวลาสำคัญแม้แต่วินาทีเดียว ในช่วงแรกเป็นการแสดงของวงชั้นนำอย่างวงดุริยางค์กองทัพบกแคนาดา ซึ่งแสดงได้อย่างพร้อมเพรียง จนเรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมได้อย่างล้นหลาม ตามมาด้วยวงจากฟิลิปปินส์ที่เต้นระบำพื้นเมืองอย่างสนุกสนาน ซึ่งก็ได้รับเสียงปรบมือไปพอสมควร แต่เป็นเสียงปรบมือที่เจือด้วยความเป็นมิตรมากกว่าความทึ่ง แล้วก็ถึงคิวของวงดุริยางค์เด็กสาวมัธยมต้นจากประเทศไทย เมื่อพิธีกรประกาศว่า พวกเธอคือนักเรียนหญิงมัธยมต้นจากประเทศไทย ผู้ชมจำนวนมากก็รู้สึกประหลาดใจ โอ้โห เป็นนักเรียนหญิงมัธยมเหรอเนี่ย นักข่าวบางคนรีบปรับกล้องทันทีเพื่อจับภาพความน่ารัก หรือเก็บภาพความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น ทันทีที่วงปรากฏตัว สมาชิกบางส่วนของวงฟิลิปปินส์ที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็เริ่มซุบซิบ ดูสิ มากันแบบเด็กๆอีกแล้ว จะเป่าแซกโซโฟนได้ดีขนาดไหนกันเชียว วงเกาหลีใต้ที่อยู่ไม่ไกลก็กระซิบกระซาบกัน มาป่วนงานชัดๆ ถ้าเล่นได้ห่วยแตก พวกเราที่เป็นวงทหารเกาหลีมืออาชีพจะแสดงให้เหนือกว่าเอง แม้เสียงวิจารณ์เหล่านั้นจะไม่ดังมาก แต่เด็กสาวไทยแถวหน้าก็ได้ยิน พวกเธอสบตากันยิ้มยิ้ม ไม่ได้ตอบโต้อะไร เพียงแค่กุมเครื่องดนตรีของตัวเองให้มั่นแล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ เราจะทำให้ประเทศไทยต้องอับอายไม่ได้ เมื่อคุณครูผู้ฝึกสอนให้สัญญาณ เสียงกลองของวงก็ดังกระหึ่มขึ้น ท่วงทำนองทรงพลังและหนักแน่นอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือฝีเท้าที่พร้อมเพรียงกันอย่างสมบูรณ์แบบ เท้าซ้ายขวาก้าวไปพร้อมกัน จังหวะการแกว่งเครื่องดนตรีก็เป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อรวมกับหน้าตาที่น่ารัก และเครื่องแบบสีสันสดใสของพวกเธอ ทำให้ภาพที่ออกมาดูมีชีวิตชีวาและโดดเด่นอย่างยิ่ง ฝูงชนที่กำลังรอชมวงต่อไปอย่างไม่ใส่ใจ พลันหันมาจับจ้องและเงี่ยหูฟัง ทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือและกล้องขึ้นมาถ่ายรูปเด็กสาวกลุ่มนี้อย่างไม่ลังเล พิธีกรเองก็อดอุทานออกมาเลยว่า พระเจ้า นี่คือนักเรียนหญิงมัธยมต้นจริงๆหรอ ทำไมถึงได้เป๊ะเหมือนวงดุริยางค์ทหารมืออาชีพ แถมยังดูมีพลังมากกว่าอีกเสีย เสียงดนตรีที่พวกเธอเล่นนั้นไม่ได้ฟังดูอ่อนหัดเลยแม้แต่น้อย แต่กลับมั่นคงและแม่นยำอย่างน่าทึ่ง แถมยังมีการแปรขบวนเป็นรูปแบบต่างๆ เช่นการเดินสลับฟันปลาที่สวยงาม ทำให้ผู้ชมริมถนนส่งเสียงเชียร์ดังสนั่น บางคนถึงกับสงสัยว่า พวกเธอเป็นวงมืออาชีพที่ปลอมตัวมาเป็นเด็กนักเรียนหรือเปล่าเนี่ย แต่เมื่อได้ยินเสียงประกาศเป็นภาษาอังกฤษว่า พวกเธอมาจากโรงเรียนมัธยมหญิงแห่งหนึ่งในประเทศไทย อายุเฉลี่ยเพียง 15 ปี และฝึกซ้อมมานานกว่าครึ่งปี เสียงปรบมือจากผู้ชมในถนนก็ยิ่งดังกระหึ่มขึ้นไปอีก วงเกาหลีใต้ที่กำลังรอคิวอยู่เห็นภาพนั้นถึงกับอึ้งเลย พวกเขาเคยคิดว่าตัวเองจะเป็นดาวเด่นของงาน แต่ตอนนี้สายตาทุกคู่กลับจับจ้องไปที่เด็กสาวไทยที่อยู่ข้างหน้า สมาชิกในวงพูดออกมาว่า เป็นไปได้ยังไง เด็กพวกนี้เก่งเกินไปแล้ว เราต้องพยายามให้มากขึ้นอีกแล้ว ส่วนวงฟิลิปปินส์นั้นน่าเสียอย่างเห็นได้ชัด เพราะพวกเขาเพิ่งจะพูดว่าพวกเราฟิลิปปินส์เก่งที่สุด แต่ตอนนี้คนทั้งถนนกลับกำลังโห่ร้องปรบมือให้กับเด็กสาวไทยอย่างบ้าคลั่ง บางคนถึงกับตะโกนว่า สุดยอดประเทศไทย ช่างภาพสหรัฐอเมริกันคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆ พูดขึ้นมาว่า ไม่น่าแปลกใจเลยที่ทีมชาติไทยเก่งกีฬาหลายประเภท ทีมอย่างวอลเลย์บอลหญิงไงล่ะ รู้สึกว่าพวกเขามีทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมสุดๆ คนข้างๆ ตอบกลับว่า ใช่เลย ประเทศไทยดูเหมือนจะเป็นสังคมที่ให้ความสำคัญกับความร่วมมือและระเบียบวินัยมากๆ บทสนทนานี้แพร่กระจายไปในกลุ่มผู้ชมอย่างรวดเร็ว ทำให้หลายคนพยักหน้า ในที่สุด เมื่อวงดุริยางค์เด็กสาวมัธยมต้นจากประเทศไทยเดินมาถึงจุดสิ้นสุดของขบวนพาเหรด พวกเธอก็ได้รับเสียงปรบมือที่ดังที่สุดในวันนั้น ดังกึ่งก้องไปทั่วทั้งถนน หลังจากวางเครื่องดนตรีลง ทุกคนต่างกอดกันด้วยความดีใจ พวกเขารู้ดีว่านี่คือการยอมรับจากเวทีระดับโลก หัวหน้าวงถึงกับน้ำตาคลอ เราซ้อมกันมาเป็นพันครั้งเพื่อวันนี้ ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ วงเกาหลีใต้ที่ขึ้นแสดงต่อ ก็ย่อมถูกความร้อนแรงของการแสดงก่อนหน้ากลบไปโดยปริยาย แม้พวกเขาจะทำได้ดีและได้รับเสียงปรบมือ แต่ความรู้สึกตื่นเต้นสุดขีดของผู้ชม ได้ถูกใช้ไปกับเด็กสาวไทยหมดแล้ว
หลังจบงาน สื่อกระแสหลักหลากหลายสำนัก ต่างพากันลงข่าวพาดหัวว่า วงดุริยางค์อายุ 14 ปี โชว์ฟอร์มสุดทึ่ง เทียบชั้นวงทหารอาชีพ คลิปวิดีโอการแสดงของพวกเธอกลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดีย ชาวเน็ตทั่วโลกต่างชื่นชมพร้อมเพรียง เกินไปแล้ว ตอนแรกนึกว่าเป็นวงของกองทัพ และเมื่อมีการยืนยันว่าอายุจริงของพวกเธออยู่ระหว่าง 14 ถึง 15 ปี ก็ยิ่งสร้างความประหลาดใจมากขึ้นไปอีก ในงานเลี้ยงฉลองตอนกลางคืน เด็กสาวชาวไทยได้ผ่อนคลายในที่สุด พวกเธอกอดคอกันหัวเราะ ป่านนี้วงที่เคยดูถูกเราคงจะอายน่าดูเลยนะ คุณครูผู้ฝึกสอนยิ้มแล้วตอบว่า เราไม่จำเป็นต้องไปเยาะเย้ยใคร สิ่งสำคัญคือเราได้แสดงศักยภาพของคนไทยให้โลกได้เห็นแล้ว ทางด้านวงเกาหลีใต้ เมื่อถูกนักข่าวถามความเห็นเกี่ยวกับวงของไทย ในตอนแรกพวกเขามีท่าทีอึดอัดเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า เราประเมินพวกเขาต่ำไปจริง ๆ การแสดงของพวกเขาน่าเคารพมาก และมันสอนให้เรารู้ว่า อย่าดูถูกคู่แข่งคนไหนง่าย ๆ เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจบงาน วงดุริยางค์เด็กสาวมัธยมจากประเทศไทยก็ได้รับคำเชิญจากเทศกาลดนตรีนานาชาติอื่น ๆ ทั่วโลก พวกเธอได้กลายเป็นดาวเด่นดวงใหม่บนเวทีโลกในทันที และนี่คือการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเชิงบวกอย่างมหาศาล 1 ปีต่อมา สมาชิกในวงส่วนใหญ่ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ระดับมัธยมปลายหรือมหาวิทยาลัย แต่ความทรงจำอันล้ำค่าในวันนั้นยังคงอยู่ บางคนเลือกเรียนต่อด้านดนตรี บางคนถึงกับกลับไปสมัครเข้าโรงเรียนทหาร โดยหวังว่าจะเป็นสมาชิกวงดุริยางค์ทหารจริง ๆ สักวันหนึ่ง เมื่อมีสื่อกลับไปสัมภาษณ์หนึ่งในหัวหน้าวงว่า เธอรู้สึกอย่างไรเมื่อนึกถึงวันนั้น เธอตอบพร้อมรอยยิ้มว่า วงทหารต่างชาติทั้งเกาหลีและฟิลิปปินส์ต่างก็หัวเราะเยาะพวกเรา แต่เราไม่โกรธเลยค่ะ เพราะเรารู้ว่าดนตรีและฝีเท้าจะเป็นคนพูดแทนเราเอง และผลลัพธ์ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า เด็กมัธยมก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ หนูหวังว่าในอนาคตจะสามารถใช้ดนตรีเพื่อสร้างความประทับใจให้โลก และใช้จิตวิญญาณของทีมเวิร์กทำให้ทุกคนรู้ว่าประเทศไทยของเรานั้นไม่ธรรมดา เรื่องราวนี้อาจเป็นเพียงจุดเล็กๆ ในสายตาของชาวต่างชาติบางคน แต่การที่เด็กสาวกลุ่มเล็กๆ สามารถใช้ความสามารถของตนเอง เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศไทยนั้นมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดบนเวทีระดับโลกที่จริงจังเช่นนี้ คือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างแท้จริง บางทีนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ช่างภาพชาวอเมริกันคนนั้นเรียกว่า เอกลักษณ์ของทีมเวิร์กแบบไทยๆ ก็เป็นได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ในวันนั้นพวกเธอคือดาวเด่นตัวจริงอย่างไม่มีข้อกังขา และทำให้คนทั่วโลกได้รู้จักว่า เด็กมัธยมจากประเทศไทยก็มีมาตรฐานที่น่าทึ่งได้ถึงเพียงนี้
เมื่อเครื่องบินที่นำเหล่านักเรียนหญิงลงจอดที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ กรุงเทพมหานคร พวกเธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองกับภาพที่รออยู่เบื้องหน้า ฝูงชนมหาศาล ทั้งครอบครัว เพื่อนนักเรียนรุ่นน้อง พร้อมด้วยนักข่าวและช่างภาพหลายสิบชีวิต ต่างมารวมตัวกันที่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า ป้ายผ้าที่เขียนข้อความว่า ยินดีต้อนรับเหล่าฮีโร่กลับบ้าน และความภาคภูมิใจของชาติไทย ถูกชูขึ้นสูง ทันทีที่เด็กสาวในเครื่องแบบวงดุริยางค์ก้าวออกมา เสียงเชียร์และเสียงปรบมือก็ดังกึกก้องไปทั่วทั้งอาคาร พวกเธอซึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อน ยังเป็นเพียงเด็กสาวอายุน้อยที่ต้องเผชิญกับคำดูถูก บัดนี้ได้กลายเป็นวีรสตรีของชาติไปแล้ว น้ำตาที่ไหลรินอาบแก้มไม่ได้มาจากความเหนื่อยล้า แต่มาจากความสุขและความภาคภูมิใจที่เปี่ยมล้น เรื่องราวของพวกเธอกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับชาติอย่างรวดเร็ว กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงวัฒนธรรม ได้จัดพิธีมอบโล่เกียรติยศเป็นการพิเศษ พร้อมทั้งมอบตำแหน่งทูตเยาวชนวัฒนธรรมไทยให้กับสมาชิกทุกคน ภาพของพวกเธอขึ้นปกนิตยสาร และเรื่องราวการเดินทางของพวกเธอก็ถูกนำไปบรรจุในบทเรียน เพื่อเป็นตัวอย่างของจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จของพวกเธอได้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ โรงเรียนหญิงล้วนที่พวกเธอศึกษาอยู่ กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ ยอดผู้สมัครเข้าชมรมดนตรีของโรงเรียนพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด โรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศไทย เริ่มหันมาลงทุนกับโครงการด้านศิลปะและดนตรีมากขึ้น โดยนำเรื่องราวของพวกเธอมาเป็นแรงบันดาลใจ รัฐบาลยังได้ประกาศจัดตั้งกองทุนใหม่ เพื่อสนับสนุนเยาวชนที่มีความสามารถให้ได้ไปแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติอีกด้วย 5 ปีต่อมา เปลวไฟที่ถูกจุดในวันนั้นยังคงลุกโชนสว่างใส หัวหน้าวงในวันนั้น บัดนี้กลายเป็นนักศึกษาดีเด่นแห่งคณะดุริยางคศาสตร์ ในมหาวิทยาลัยชั้นนำ เธอเลือกเรียนวิชาเอกการอำนวยเพลง ด้วยความฝันว่าสักวันหนึ่ง จะได้นำวงดุริยางค์ซิมโฟนีแห่งชาติของไทย เธอมักจะแบ่งปันประสบการณ์กับรุ่นน้องเสมอว่า อย่าให้ใครมาบอกว่าเราไม่เก่งพอเพียงเพราะเรายังเด็ก หรือมาจากที่ไหน แต่จงให้ความสามารถของเราเป็นเครื่องพิสูจน์ สมาชิกอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นมือทรอมโบน ได้ทำความฝันของเธอให้เป็นจริง ด้วยการเข้าร่วมวงดุริยางค์แห่งกองทัพเรือไทย เธอเปลี่ยนประสบการณ์ที่แคนาดาให้กลายเป็นแรงผลักดัน ในการเดินบนเส้นทางสายทหาร เพื่อรับใช้ชาติด้วยเสียงดนตรี ส่วนสมาชิกคนอื่นๆ แม้จะไม่ได้เดินในเส้นทางสายดนตรีอาชีพ แต่จิตวิญญาณของทีมเวิร์กและระเบียบวินัยอันแน่วแน่ที่ได้เรียนรู้มาในวันนั้น ยังคงฝังแน่นอยู่ในใจ พวกเธอประสบความสำเร็จในหลากหลายสาขาอาชีพ ตั้งแต่นักธุรกิจไปจนถึงนักวิทยาศาสตร์ และยังคงภาคภูมิใจในสิ่งที่เคยทำร่วมกันเสมอ ความสัมพันธ์กับวงจากฟิลิปปินส์และเกาหลีใต้ก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ในเทศกาลดนตรีนานาชาติอีกหลายปีต่อมา พวกเขาได้พบกันอีกครั้ง ไม่มีอีกแล้วซึ่งการเยาะเย้ยหรือการแข่งขันที่ดุเดือด มีแต่ความเคารพและความชื่นชมซึ่งกันและกัน พวกเขาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และวงจากทั้งสองประเทศก็ยอมรับว่า การแสดงของเด็กสาวชาวไทยได้สอนบทเรียนอันล้ำค่าให้แก่พวกเขา เกี่ยวกับการไม่ดูแคลนผู้อื่น เรื่องราวของปาฏิหาริย์ที่แคนาดาได้กลายเป็นตำนานในแวดวงดนตรีเยาวชนของไทย มันไม่ใช่เพียงแต่ความทรงจำที่สวยงาม แต่ยังเป็นข้อพิสูจน์ที่มีชีวิตว่าด้วยความขยันหมั่นเพียร จิตวิญญาณของทีมเวิร์ก และหัวใจที่กล้าหาญ สิ่งที่ไม่ธรรมดาก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ทุกครั้งที่วงดนตรีเยาวชนจากประเทศไทย เตรียมตัวก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลก พวกเขามักจะได้รับการเตือนใจถึงเรื่องราวของรุ่นพี่กลุ่มนี้เสมอ พวกเธอได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ไม่สำคัญว่าคุณจะตัวเล็กขนาดไหน ตราบใดที่คุณมีความเชื่อมั่นและความสามัคคี คุณก็สามารถสร้างเสียงที่ดังก้องไปทั่วโลก และนำมาซึ่งเกียรติยศสู่ธงไตรรงค์ของไทยได้